ห้า อาการปวดหัวที่เป็นแล้วต้องพบแพทย์ด่วนนะครับ หนึ่งเลยอาการปวดหัวที่รุนแรง ฉับพลัน รวดเร็วแบบไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ เรียกว่าครั้งแรกในชีวิตที่มีอาการปวดแบบนั้นนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า thunderclap headache นะครับ หรือว่าปวดหัวแบบฟ้าผ่าเลย เป็นลักษณะของมีอาการเส้นเลือดในสมองแตกฉับพลันหรือว่าสโตรกนะครับ ต้องรีบไปรักษา ถ้าไปเร็วถึงโรงพยาบาลภายใน หก ชั่วโมงนะครับ มีโอกาสที่จะรอดชีวิต แล้วก็มีโอกาสที่จะไม่พิกลพิการนะครับ สอง นะครับ ปวดศีรษะแบบมีอาการทางประสาทร่วมด้วยนะครับ เช่น แขนขาอ่อนแรง พูดไม่ชัด ชาครึ่งซีก มีปัญหาการมองเห็น ตลอดจนมีอาการชัก เหล่านี้แสดงว่ามีความผิดปกติในสมองนะครับ ไม่ใช่แค่อาการปวดหัวแบบความเครียดทั่วไปต้องรีบพบแพทย์นะครับ ข้อสาม มีอาการปวดหัวหลังจากมีอุบัติเหตุทางศีรษะกระแทกนะครับ บางครั้งไม่ได้เป็นทันที เรามีอุบัติเหตุหกล้มหัวกระแทก แต่ว่ามีมีอาการปวดในวันรุ่งขึ้นอย่างนี้ถือว่าเป็นอาการปวดหัวที่สัมพันธ์กับอุบัติเหตุอาจมีเลือดคั่งในสมองต้องรีบไปตรวจนะครับ สี่ นะครับ มีอาการปวดหัวร่วมกับการมีไข้ร่วมด้วยนะครับ บางครั้งมีอาการตึงด้านหลังหรือเรียกว่าคอแข็ง อันนี้เป็นลักษณะของเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะครับ ต้องรีบไปตรวจและให้การวินิจฉัยโดยด่วนนะครับ เพื่อที่จะให้ยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะได้ทันนะครับ สุดท้ายมีอาการปวดศีรษะร่วมกับมีอาการน้ำหนักลดเบื่ออาหาร อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของเนื้องอกแพร่กระจาย โดยที่เราไม่รู้ตัวมาก่อน ก็ต้องรีบไปตรวจ เหล่านี้นะครับเป็นอาการปวดศีรษะที่ถ้าใครเป็นนะครับ หรือคนใกล้ชิดเป็นต้องรีบพาไปพบแพทย์โดยด่วนนะครับ ถ้าคลิปนี้ประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับอย่าลืมกับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ